ตาขี่เวลาเลี้ยวนะฮะเช่นเดียวกันเราจะต้องมองล่วงหน้าด้วยนะฮะจะต้องมองก่อนรถเลี้ยวลักษณะแบบนี้ครับมองปุ๊บ รถเลี้ยว มองขวารถเลี้ยวนะฮะแต่ที่เมื่อกี้พี่ๆขี่นะฮะคนกับรถไปพร้อมกันเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมไปพร้อมกันอย่างนี้เลยนะครับพี่อย่าลืมรถเนี่ยมันจะไปตามที่ร่างกายเราควบคุมถูกต้องไหมแต่ถ้าตาพี่ไปพร้อมกับรถเมื่อไหร่แปลว่ารถกำลังคุมพี่นะ พี่กำลังไปเฮ้ยรถพาไปทางไหนเราก็ไปทางนั้นแบบที่พี่ขี่จะแหกโค้งอ่ะอันนั้นเรากำลังไปตามรถ นะปรับใหม่พี่หันมองก่อนรถเลี้ยวมองปุ๊บเลี้ยวมองขวาปุ๊บรถเลี้ยวเห็นไหมตาต้องไปก่อนรถ นะเพราะพี่ลองสังเกตเวลาที่เรามองเนี่ยเราไม่ได้กรอกไปแต่ลูกตาถูกต้องไหม มองปุ๊บเห็นไหมหน้าไปไหล่ไปแขนไปมือไป ไปตามร่างกายเราเลย นะฮะไม่เชื่อทุกคนลองยืน ลองเลี้ยวซ้ายดูพี่หันหน้าไปทางซ้าย เห็นไหมไหล่ไปไหมแขนไปไหม ไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปรับใหม่นะพี่นะสายตามองล่วงหน้าทางตรงมองให้ไกลทางโค้งนี่ต้องมองก่อนถึงโค้งเลยไม่ใช่บางคนเนี่ยรถอยู่ในโค้งแล้วอ่ะตายังอยู่อย่างนี้อยู่เลย นะไม่เอาแล้วพี่นะแบบนี้เราปล่อยให้รถมาคุมเราอันตรายยิ่งขี่บนถนนนะฮะต่อมาไหล่แขนอย่าไปเกร็งพี่ผ่อนคลายเข้าไว้ ถ้าเลี้ยวซ้ายปุ๊บซ้ายมันต้องเป็นอย่างนี้ฮะเลี้ยวซ้ายซ้ายต้องหย่อนขวาต้องตึงแต่ของจริงมันอาจจะไม่ได้หักแฮนด์อย่างนี้เนาะแต่ซ้ายพี่จะต้องหย่อน ไม่เอาแบบว่าตึงสองข้างเลยแบบเนี้ย นะแล้วพี่บอกอุ้ยรถเลี้ยวไม่ดีเลยไอ้รถเนี่ยเลี้ยวไปแล้วพี่แต่คนเนี่ยเห็นไหมตึงเปี้ยเลยดันรถไว้ไม่ให้มันเลี้ยวเนี่ยแหละมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงขี่แล้วมันแหกโค้งพี่เราอะไปฝืนรถ นะฮะเพราะนั้นพยายามทำให้มันหย่อนผ่อนคลายลองขี่ทางตรงฮะ ตีปีกให้ดูหน่อยฮะ ต้องขยับได้แบบนี้ นะฮะแต่ถ้าขี่แบบตัวตึงตัวตึงแบบนี้ไม่เอา นะพี่นะนอกจากจะเมื่อยแล้วก็คุมรถลำบากนะฮะจุดต่อมามือนะจริงๆแล้วเราควรจะต้องจับแฮนด์ให้กระชับเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันจะได้มั่นใจ นะฮะหลายๆคนอาจจะมีบ้างเอานิ้วคลอไว้เบรกคลอไว้คลัตช์วันนี้ยังไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเอาตามหลักที่ถูกต้องจริงอ่ะเราจะไม่คลอไว้ นะครับเพราะเวลาที่พี่ตกใจอ่ะมันคว้าอะไรได้มันคว้าหมดนะดังนั้นเราควรจะต้องแยกการทำงานให้ชัดเจนเวลาเร่งพี่ก็ไม่ได้เบรกไปพร้อมๆกันถูกต้องไหมเพราะนั้นมือเราจะไม่วางไว้ด้วยกันจะใช้เบรกเมื่อไหร่ค่อยเอานิ้วออกมา อย่างนี้ นะวิธีการที่ถูกควรต้องใช้เบรกใช้คลัตช์เนี่ย4 นิ้วนะพี่นะ แต่วันนี้เอาตามความถนัดไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยปรับก็ได้ ครับจุดต่อมาสะโพกนะฮะ อันนี้สำคัญเพราะมันจะเป็นตัวถ่ายเทน้ำหนักเลย นะฮะเราจะไม่ได้ใช้เข่าในการ ถ่ายเทน้ำหนักนะน้ำหนักมันมาจากสะโพกนี่แหละ นะฮะเวลาขี่เนี่ยอย่าไปนั่งใกล้ถังมากเกินไปเนี่ยนั่งไปข้างหน้ามากเกินไปหรือบางคนเน้นสบายฮะนั่งมาข้างหลังเลยอย่างกับเด็กแว้นอย่างนี้ไม่เอา นะฮะจริงๆมีวิธีเช็คยืนขึ้นฮะลองยืนขึ้นแล้วก็นั่งลงแค่นี้แหละพี่ได้ตำแหน่งนั่งที่เหมาะสมแล้ว แค่นี้เราจะไม่ใกล้ไม่ไกลแฮนด์จนเกินไปนะครับจุดสุดท้ายยังไม่สุดท้ายแต่ขออนุญาตร่วมกันเลยหัวเข่ากับเท้าเอาด้านนี้ดีกว่าหัวเข่ากับเท้า นะฮะเข่าเนี่ยควรจะต้องแนบชิดติดถังไว้ นะอย่าไปกางออกนะบางคนเวลาเลี้ยวชอบเอากางไม่รู้ว่ากางทำอะไรนะพี่นะหนีบไว้หนีบไว้ให้มันกระชับไม่สุดนะโดยเฉพาะเข้าโค้งเนี่ยยิ่งไม่ต้องกางเลยพี่เวลาเข้าโค้งเนี่ยรถมันมีโอกาสเสียอาการเนาะถ้าพี่เข่ากางเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยตัวเรามีโอกาสหลุด นะฮะแต่เนี่ยความเร็วต่ำมันคงไม่หลุดหรอกแต่ถ้าพี่ขี่รถด้วยความเร็วเนี่ยมีโอกาสหลุดนะฮะปลายเท้านะฮะวางไว้ที่พักเท้าให้เรียบร้อยนะอย่าไปสอดไว้ใต้คันเกียร์คันเบรกหลายคนชอบสอดค้างไว้ เวลาล้มนะพี่เราเอาเท้าออกไม่ทันเนี่ยข้อเท้ามีโอกาสหักนะเพราะนั้นใช้งานเกียร์ใช้งานเบรกเสร็จแล้วเนี่ยวางไว้บนแป้นเบรกแป้นเกียร์ให้เรียบร้อย นะฮะอย่าไปสอดไว้ แค่นี้เองปรับท่าทางการขี่7จุด นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ครูเขาลองขี่บนตรงนี้เป็นเลข8ให้ดู นะเดี๋ยวตรงนี้นอกจากดูท่าทางการขี่นะครับเดี๋ยวพี่ดูอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดมุมเลี้ยว นะ ครูครับขี่เป็นเลข8เอาแบบ ที่เราสังเกตนะอันดับแรกเลยเรื่องตา เปิดมุมเลี้ยวปุ๊บตามองก่อนรถเข้าโค้งถูกต้องไหม มันจะต้องเปลี่ยนจุดมองด้วย มองกรวยน้ำเงินพอรถถึงกรวยน้ำเงินเราจะต้องมองทางออกโค้งเพื่อให้เราเปิดคันเร่งออกได้ นะจุดแรกนะตามองก่อนล่วงหน้าเลย มองก่อนรถเลี้ยวสังเกตนะเห็นไหมศีรษะไปก่อนเลย นะฮะ เห็นไหมฮะ คนกับรถไปพร้อมกันแบบนี้มันก็จะบานออก ถูกต้องไหมเพราะพี่หาทางออกโค้งไม่เจอ นะฮะ มองช้ารถมันเลยจุดที่มันต้องเลี้ยวแล้วเนี่ยตาเรายังไม่มอง นะเวลาขี่มันก็จะล้นออกนี่แหละ นะต่อไปหัวไหล่แขนครับถ้าเกร็งตึงเลยแบบเนี้ยเห็นไหมอันนี้ตามองฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะถ้าใครขี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปให้พี่ดูด้วยว่ามีคนขี่ นะแต่พี่บอกไม่ต้องถ่ายดีกว่านะ มันก็จะเกร็งนะฮะเกร็งไปหมดทั้งตัวเลยเพราะตาเรามองไม่เห็นตัวก็ค้ำรถไว้นะฮะต่อไปผ่อนคลายครับผ่อนคลายผ่อนคลาย เวลาเลี้ยวซ้ายเท้าหย่อนสังเกตมันอาจจะไม่ได้หย่อนขั้นตอนของรถจริงๆนะพี่นะแต่เราสังเกตมันต้องไม่ตึงครับมันต้องไม่ตึงแบบนี้ นะ ต่อไปสะโพกสะโพกครับวิธีการเช็คจุดนั่งเนี่ยที่ขี่รถช้าๆลองยืนขึ้นแล้วก็นั่งลง แค่นี้แหละ นะ จุดสุดท้ายหัวเข่าปลายเท้าไม่ต้องกางเลยพี่วางไว้บนคันเบรกคันเกียร์ดีดถังให้เรียบร้อย นะจะโดนพื้นอยู่แล้วอ่ะ นะ นิ้วโป้งยังใช้ไหมถ้าใช้เก็บกลับมาไว้นะอย่าเพิ่งเอาลงไป นะไม่ใช่เลี้ยวเสร็จกลับมาที่รองเท้าทู่เลย นะพี่นะอ่ะปรับถูกต้องครับถูกต้อง แต่พี่ดูพอมีความมั่นใจอ่ะฟังเสียงคันเร่งเครื่องยนต์คนละแบบเลยเห็นไหม จุดที่ควรเร่งเราต้องเร่งทางโค้งเนี่ยพี่เร่งไปเลยปุ๊บเวลาเลี้ยวผ่อน มองทางโค้งเร่งออก นะ นี่ลองดูเวลาดูเข้าโค้งนะครับเขาไม่ได้เข้าที่กลวยนะเวลาก่อนเข้าเนี่ยสมมติจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย นะแล้วค่อยเลี้ยว นะแต่ด้วยเขาวิ่งมาชิดซ้ายก่อนค่อยเลี้ยว นะฮะ จุดที่ควรผ่อนควรเบรกนะก็ใช้ต้องเข้าก่อน โอเคพอครับ นะ ลองเด้ง โอเคมีใครมีคำถามมีข้อสงสัยไหมฮะ มี